อีกหนึ่งประเด็นนะคะเรื่องของ
กู้ภัยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ถูกรุมทำร้ายนะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ถูกกลุ่มวัยรุ่นนะคะจำนวนกว่า 20 คนเลยรุมทำร้ายหลังจากที่เจ้าหน้าที่คนนี้ได้เข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บก็นั่งรถพยาบาลไปนี่แหละค่ะเพื่อที่จะไปรับตัวผู้ชายคนนี้ขึ้นมาในรถนะคะซึ่งนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่กำลังถูกแชร์ภาพกันอยู่อย่างกว้างขวางในสื่อสังคมออนไลน์ค่ะที่ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยของอบต.อ่าวนางชื่อว่านายสุธีแนวหาดอายุ 35 ปีถูกรุมทำร้ายด้วยอาวุธมีดจากกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาทนะคะในขณะที่ทางทีมกู้ชีพได้รับแจ้งจากศูนย์ฉุกเฉินว่ามีชายวัยรุ่นคนหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้างร้านอาหารอ่าวนางซีฟู้ดริมหาดนพรัตน์ธาราก็เลยนำรถพร้อมกับทีมกู้ชีพ
ค่ะ
4 คนไปที่จุดเกิดเหตุค่ะเพื่อที่จะนำตัวผู้บาดเจ็บ 1 คนแล้วก็ญาติอีก 2 คนไปส่งโรงพยาบาลกระบี่
ค่ะ
ปรากฏว่าเมื่อเดินทางมาถึงสามแยกถนนนาไทยบ้านช่องพลีตำบลอ่าวนางแล้วก็เป็นจังหวะที่หยุดรถเพื่อที่จะรอเลี้ยวเข้าไปตัวเมืองนะคะก็พบกลุ่มวัยรุ่นชายอายุระหว่าง 16-20 ปีประมาณ 15 คนขี่รถจักรยานยนต์มาดักรอตรงทางแยกค่ะแล้วก็ใช้อาวุธมีดแล้วก็ของแข็งอื่นๆตรงเข้ามาทุบรถกู้ชีพไม่เพียงเท่านี้นะคะยังพยายามที่จะเปิดประตูหลังเพื่อที่จะไปทำร้ายคนบาดเจ็บซ้ำด้วยแต่ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้รีบบล็อกประตูนะคะทำให้กลุ่มวัยรุ่นไม่สามารถที่จะเปิดประตูเข้ามาได้ก็เลยมาลุมทุบรถกันแทน
ค่ะ
ซึ่งทางนายสุธีพร้อมกับทีมงานหลังจากพบเห็นเหตุการณ์นี้ก็เลยลงมาจากรถเพื่อที่จะมาสอบถามสาเหตุค่ะพอลงมาจากรถปุ๊บปรากฏว่ามีคนหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นปรีเข้ามาใช้มีดดาบตรงเข้าทำร้ายทันทีจนคุณสุธีได้รับบาดเจ็บถูกฟันเข้าที่ศีรษะ2แผลนะคะแล้วก็ที่ด้านหลังอีก1แผลหลังจากที่ก่อเหตุแล้วกลุ่มนี้ก็แยกย้ายกันไปหลบหนีค่ะหลังจากที่ทุกคนในทีมตั้งสติได้ก็รีบพาตัวเองแล้วก็คนเจ็บเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่นะคะล่าสุดมี4รายที่แพทย์รักษาพยาบาลแล้วก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วแต่ว่าคุณสุธียังต้องพักรักษาตัวต่อเพราะว่าถูกทำร้ายเป็นแผลฉกรรจ์ต้องรักษาตัวอีกหลายวันละค่ะจนกว่าจะพ้นขีดอันตรายนะคะ
ค่ะฝั่งตำรวจเองนะคะรักษาการผู้กำกับการสภ.อ่าวนางพันตำรวจโทปิยพงษ์บุญแก้วก็บอกเลยนะคะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งตามตัวคนก่อเหตุอยู่โดยเป็นการกระทำที่อุกอาจแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายผู้บาดเจ็บเองก็เป็นหน่วยกู้ภัยทำหน้าที่นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเบื้องต้นนี้สอบปากคำผู้บาดเจ็บนะคะได้ชื่อผู้ก่อเหตุมาแล้วประมาณ 8-9 คนเป็นวัยรุ่นในตำบลหนองทะเลจากนี้จะไปติดตามตัวนะคะซึ่งหากไม่พบก็จะออกเป็นหมายเรียกหากไม่มาจะออกเป็นหมายจับค่ะส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะน่าจะมาจากเรื่องของการเข้าไปทำร้ายร่างกายของคู่อริแต่ว่าหน่วยกู้ภัยต้องการเข้ามาห้ามนะคะก็เลยทำให้ถูกทำร้ายซะเองนะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะ